ไปที่ Spatial เรานะครับ Spatial เลื่อนลงมา โอเค ที่ Spatial เมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองลองฝึกเดินดูก่อน ฝึกเดิน
มันนั่งได้ไหมคะ
เออมีมีเต้นมีเดินอะไรยังไง
มันคือก้มหน้า
คือว่าหน้า
อ๋อหัวหน้า
เดินยังไงครับ กดปุ่มไหน ปุ่มไหน
อ่า A S W D
A คือ ไหนลองกด A A คือ
เลี้ยวซ้ายบ่
A เลี้ยว A
A A ไปไหนใช่ A เลี้ยวซ้าย
A เลี้ยวซ้าย
D เลี้ยวขวาใช่ไหมหนูเข้าใจถูกบ่
เดี๋ยวนะ อ้าว จำได้ไหม
จำได้
ตรงนี้นะครับ ดูตรงสามจุดด้านบนนะครับ Control ดูนะครับ มี มีอะไรบ้าง
มีชิปมี
มี W A S D มี Shift Space Bar แล้วมีท่าเต้นกดเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าลองอ่าลองกดดูนะครับ ลองกดดู โอเค เลขหนึ่งนี่ เลขหนึ่งคือ
กดไลค์
เลขสอง
บ๊ายบาย
เลขสาม
คือเต้น
เต้นโอเคเลขสี่เล่น wave เต้น
เออเวท
wave เลขห้าลองเดินนะครับ W A S D มันเดินยังไงลองอธิบายสิ W คือ
W W ไปข้างหน้าค่ะ S
W ไปข้างหน้า
S ไปข้างหลัง
S ไปข้างหลัง
A
A
A ซ้าย D ขวาค่ะ
A ซ้าย D ขวานะ โอเค เดินคล่องยัง
ค่ะ
โอเค จากนั้น จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ
อันนี้คือห้องของหนู
สร้างห้องใหม่นะครับ สร้างห้องใหม่ ห้องนี้เราจะไม่สร้างอะไรนะครับ มันเป็นห้องห้องเป็นบ้านเรา
ห้องนอน
เราจะไปสร้างห้องใหม่นะครับดูนะครับ วิธีการออกไปสร้างห้องใหม่มาที่มุมบนด้านซ้ายคำว่า Explode เห็นไหม มุมบนด้านซ้าย Explode ซ้ายครับ Explode จากนั้น ให้เราคลิกที่ปุ่ม Leave Space คือออกจากห้องบ้านเราออกจากบ้านเราอ่าออกจากบ้านเรา โอเค มาสื่อมาหน้าจอนี้เธอลองคลิกที่รูปโปรไฟล์เธอใช่ของใช่ของเธอไหม
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
เออใช่เอาทำไมหนู
<laughs> จับรูปเจ้าของไม่ได้
เอาหนูอัพลงอ๋อ
จับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับ ดูว่าเป็นชื่อของเราแสดงว่าเป็น
อ๋อ
user เรานะครับอย่าไปทำอย่าไปทำ user คนอื่น
ค่ะ
โอเค เจอไหมครับ จากนั้น เดี๋ยวฟาฟางเข้ามานี้ก่อน ตรงรูปโปรไฟล์เราด้านขวาจะมีคำว่า create a space เห็นไหมข้างบนด้านขวาเราสร้างห้องครับสร้างห้อง create a space มันจะมีห้องให้เราเลือกเต็มเลย ลองเลือกรูปแบบห้อง เลือกเอาหนึ่งหนึ่งแบบ ห้องที่เราจะทำทดลองทำห้อง spatial ห้องแรก ลองเลือกรูปแบบห้องครับ ชอบห้องแบบไหน มันจะเปลี่ยนสีได้นะครับ ดูก่อนชอบแบบไหน แบบไหน มันจะถ้าห้องแต่ละห้องมันจะมีสีมีเปลี่ยนได้นะเห็นไหมลองดูห้องประมาณ
โทนโทนสี
เอ่อโทนสี ลองเลือกหนึ่งห้องครับ แล้วคลิกเข้าไป อันนี้คือวิธีการสร้างห้อง
อันนี้ชอบนี้
โอเค ตัดสินใจเลือกแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ ห้องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ อ่า อันนี้ อย่างของโยนะครับ ของโยจะมี อันนี้สบายเลย เป็นห้องที่มีกรอบใส่รูปอยู่นะครับ
<laughs>
รูปนั้นน่ะ เราสาตรงตรงกรอบเราสามารถอัปโหลดรูปเข้าไปได้ ตอนนี้ให้เป็นเราไปเตรียมรูปใน Google ครับ เดิน New Tab ใหม่ เรื่องที่เราสนใจ ไปดาวน์โหลดรูป ไปค้นรูปมา เรื่องที่เราสนใจเราโยทำเรื่องอะไร
สถานที่ท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดร้อยเอ็ดอ่าอันนี้ของหมูหมูเลย
เฮียเบสิก
แล้วก็ไปค้นรูปภาพ ค้นรูป มีที่ไหนมั่งเออลองดูหนึ่งอันก่อน อ่า นี่กันแล้วอันนี้กันเลย หอโหวตเนี่ยนี่นี่น่าเท่ๆนี่ ประตูสาเกต หอโหวตนะ พอเราเจอรูปปุ๊บ เราคลิกขวา นะ บันทึกรูปภาพเป็น บันทึกรูปภาพเป็น Save Picture as นะ ตรงนี้ดูดีๆนะครับ เราจะเก็บไปที่ไหน เก็บไปที่รายการดาวน์โหลดเนาะ
ค่ะ
รายการดาวน์โหลด โอเค บันทึก จากนั้นเรากลับไปที่ spatial ครับ กลับที่ spatial ตรงกรอบที่เราจะใส่ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป อัปโหลด เราไปคลิกที่ปุ่มอัปโหลดครับ แล้วก็ไป select from your device นะ เราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ ตัวไหนครับ จำชื่อได้ไหม
บ่ได้ค่ะแต่แต่ว่า
จำไม่ได้ ที่จริงแล้วเราควรจะไปตั้งชื่อใหม่ ตั้งตั้งชื่อ
อ๋อตั้งเป็นโฟลเดอร์ของเรา
เอ่อ หรือทำเป็นโฟลเดอร์ของเรานะครับ จำชื่อไฟล์ไปด้วย
นี่หรือเปล่า
อ่า โอเค เปิดครับ รูปมันก็จะถูกอัปโหลดเข้าไปในกรอบ อ่า ง่ายไหม ง่ายมาก ทีนี้ เราคลิกไปที่รูปครับ
ดับเบิลคลิกเหรอคะ
ไหนคลิกแล้วดับเบิลคลิกเราคลิกดูสิ เงียบเลยอ่ะ เงียบเลย เอาคลิกที่ว่างๆก่อนปึ๊บ โอเค ดับเบิลคลิก ไม่ไปไหนเลย โอเค โอเคครับลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็ไปเอารูปมาใส่อีกอ่ะไปหามาใส่รูปเจ้าของรูปที่ตัวเองสนใจ
มุดลงน้ำแล้วตั้ง
ดูโรงงานห้องนะ
อันนี้หนูต้องใส่ให้เต็มห้องเลยบ่คะอาจารย์
อ่านั่นแหละก็ดูสถานที่ท่องเที่ยวร้อยเอ็ดมันเยอะไงมันเยอะไง
ป๊าด ป๊าด
หามาหามา
ป๊าด
ไปรอยเอ็ดเด
ก็หม้องอื่นบ่รู้จักหยังแล้วนะ
เออ เอาใกล้ๆกันกัน
ป๊าด โคตรเยอะเลยนะ
ใส่ดูให้มันใกล้ๆกันใกล้ๆกัน ห้องก็ประมาณสักสามสิบกว่ารูป
ป๊าด
ไม่เอาไปเอาไปแค่ก่อนเออ
เดี๋ยวต้องต้องไปหารูปก่อน
เออหารูปไปเตรียมไว้ทำ new folder ไว้ใน desktop ก็ได้
แล้วถ้าเราทำทำยังไงคะ
อืม
อันโฟลเดอร์ในเดสก์ท็อปเดสก์ท็อปอยู่ไส
desktop คำที่หน้าคน
อันนี้
Finder เห็นนะตรงเนี้ยเนี่ยเราเรียกหน้า desktop คลิกขวาก็ได้ นะโฟลเดอร์ใหม่โฟลเดอร์ใหม่ข้างบนตั้งชื่อตั้งชื่อโฟลเดอร์เจ้าของ
เอาเรื่อง
ชื่อเจ้าของก็ได้
ฟังเอาเรื่องอะไรอ่ะ
ย่าอยู่ แล้วแต่แล้วแต่ ได้ได้
เอาแล้วมันไปอยู่ในไดรฟ์ไหนอัน
อ๋ออันนี้มันจะอยู่หน้าเดสก์ท็อปนี่แหละคือหน้าจอหน้าจอคอมเราเรียกว่าเดสก์ท็อป
อ๋อ อ๋อ
โอเคเราก็ไปดาวน์โหลด
ลงก่อน
เข้าไปที่ Google
เอากาออกก่อน
เลื่อน เลื่อนมาที่เอ่อ Chrome ไปค้นรูปอีกครับ ลองดูรูปไหน
ที่ไปเที่ยวทะเลนะ
ปึ๊บคลิกขวาที่รูป บันทึกรูปภาพเป็นจากนั้นเราไปเลือกที่เก็บตรงตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นเดสก์ท็อป มีไหม
ไหน
อยู่ไหนเนาะผู้ใช้
ไม่มี
มีไหมแอดมิน เดสก์ท็อป อ่า ชื่อโฟลเดอร์เรามีไหม อ่าโฟลเดอร์ปึ๊บบันทึกเข้าไปที่โฟลเดอร์ยาโยแล้วบันทึก ปึ๊บโอเคเราไปอัพเออเราไปอัพใน spatial
โอเค
โอเค
น่าจะได้เอา
ไปอัพโหลดครับอัพโหลดตะกี้เรายังไม่เรียกแล้วไปเลือกจาก ปัจจุบันแล้วไปเลือก อยู่ที่อยู่ที่ไหนครับเดสก์ท็อปเปลี่ยนเป็นเดสก์ท็อป
ไง
ครับ ปึ๊บโอเคเปิด กำลังอัพโหลด โอเค ไหนครูสงสัยทำไมมันคลิกไม่ได้ปึ๊บ โอเค เราก็ทำอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆ เป็นห้องเราเราจะตกแต่งอะไรยังไงนะ อันนี้คือวิธี เปิดห้อง สาม ดี เปิดห้องสามมิติ spatial ห้องใหม่แล้วก็การใส่รูปภาพอย่างง่าย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้